อาจารย์จะดีเบตกับดร.นัทวันไหน 28 ช่องท็อปนิวบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 วันที่ 28เดือนนี้นะ 28 เดือนนี้ท็อปนิวบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมง จะไปคุยกันกับเรื่องเกี่ยวกับหนังสือพุทธวจนะ อาจารย์ไม่ได้เป็นตัวแทนวัดนาป่าพงนะ ไม่ได้เป็นตัวแทนวัดนาป่าพง อาจารย์เป็นตัวแทนตัวเอง ในการไปพูดเพราะเขาอยากพูดกับอาจารย์แต่นั้นอาจารย์เป็นตัวแทนวัดนาป่าพงไม่ได้อาจารย์ไม่รู้ อาจารย์จะพูดในมุมที่ว่าอาจารย์ศึกษาหนังสือพุทธวจนะ แค่นั้นและอาจารย์ศึกษาหนังสือพุทธวจนะอาจารย์ศึกษาจาก5เล่มจากพระโอษฐ์แต่อาจารย์เห็น20เล่มจากวัดนาซึ่งอาจารย์ก็ศึกษาเป็นประโยชน์แบบเดียวกันรูปแบบเดียวกัน ดังนั้นอาจารย์ไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาอาจารย์ไปชี้แจงเพราะเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ควรใช้หนังสือพุทธวจนะแต่อาจารย์บอกว่าควรใช้หนังสือพุทธวจนะเราจะไปคุยในประเด็นนี้กันว่าอะไรควรไม่ควร คุยกันในประเด็นนี้ว่าทำไมถึงไม่ควรทำไมถึงควร ทำไมถึงใช้หนังสือพุทธวจนะไม่ได้ ทำไมถึงใช้หนังสือพุทธวจนะได้ หนังสือพุทธวจนะที่ทำออกมาจากหลวงพ่อพุทธทาสคนแรกเป็นคนทำที่ท่านเป็นคนแปลได้ตัวท่านเอง กับสองคือหนังสือพุทธวจนะที่ทำจากวัดนาป่าพง20เล่มเล็ก เราจะไปคุยกับประเด็นนี้ ไม่ได้ไปทะเลาะกันไปชี้แจงแถลงไขขยายความรายละเอียด ให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นดร.นัทท่านก็คงมีเหตุมีปัจจัยในการที่ จะมาชี้แจงอธิบายขยายความซึ่งอาจารย์ก็จะรับฟังในรายละเอียดตรงนั้น แต่อะไรที่อาจารย์ไม่เห็นด้วยอาจารย์ก็จะ เขาเรียกอะไรก็จะชี้แจงในมุมของอาจารย์เหมือนกันตามหลักสัจจะความจริงเพราะฉะนั้นมันหลักคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งคู่ถ้ามันสามารถเข้ากันได้ยอมรับกันได้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง อาจารย์ต้องการแค่นี้ถ้าอาจารย์สื่อสารแล้วสามารถรวบรวมคนที่ยังไม่ยอมรับในหนังสือพุทธวจนะแล้วสามารถยอมรับได้มากขึ้นอาจารย์ทำประโยชน์แล้วแค่นั้นเลย ได้ทำประโยชน์แล้วอย่างน้อยที่สุดคนจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังว่าพุทธวจนะมีประโยชน์ยังไงเพราะมันมีกลุ่มหนึ่งพยายามจะบัฟหนังสือพุทธวจนะว่าไม่ดีพูดแต่จุดด้อยซึ่งจุดด้อยมีน้อยมากแค่เศษดินปลายเล็บอย่างเงี้ยแต่จะพยายามบัฟให้ทำลายหนังสือพุทธวจนะทิ้งลงให้หมด อันนี้เพอเจอร์อันนี้จะไม่เห็นด้วยซึ่งมันเป็นประโยชน์โคตรอาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้ได้อาจารย์บอกเลยนะว่าอาจารย์สอนได้ผ่านหนังสือพุทธวจนะ ถ้าไม่มีหนังสือพุทธวจนะอาจารย์ไม่สามารถสอนธรรมะได้แบบนี้คนตื่นรู้ตื่นธรรมได้ทุกวันนี้เพราะหนังสือ5เล่มจากพระโอษฐ์จากพุทธทาสเขาได้ยินได้ฟังธรรมจากอาจารย์นะคนเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มแก้ไขนิสัยตัวเองได้เริ่มรักษาศีลตัวเองได้มากขึ้นเพราะหนังสือ5เล่มจากพระโอษฐ์ทำไมถึงบอกเป็นแบบนั้นเพราะอาจารย์ศึกษา5เล่มจากพระโอษฐ์แล้วเอา5เล่มจากพระโอษฐ์มาสอน แล้วอาจารย์ตรวจสอบแล้วว่า5เล่มจากพระโอษฐ์เป็นหนังสือที่คัดออกมาจากพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ หลวงพ่อพุทธทาสท่านไปเอาบาลีสยามรัฐออกมาแปลแปลใหม่เอาบาลีมาแปล แล้วหลวงพ่อพุทธทาสก็เป็นคนที่เรียนบาลีไม่ใช่ไม่เรียนบาลีแล้วท่านแปล ถ้าแปลมีโอกาสผิดบ้างไม่ใช่ประเด็นเลยผิดก็แก้ไขได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือ มานั่งโจมตีก็แปลผิดในพระไตรปิฎกแปลผิดก็มีไม่ใช่ไม่มีต่อให้มีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านคนก็แปลผิดแต่ละสำนักมหาจุฬามหามงกุฎ ฉบับหลวงยังแปลไม่ตรงกันเลยแต่ก็เป็นพระไตรปิฎกเหมือนกันแปลไม่ตรงกันก็นั่งคุยกันว่าควรจะใช้คำแปลแบบไหนถึงจะเหมาะสมเพราะความเห็นในอรรถกถาจารย์ในพระไตรปิฎกความเห็นบางความเห็นยังตีกันเลยคนหนึ่งอย่างเรื่องสุกรมันทวะอย่างเงี้ย สุกรมันทวะอาหารมื้อสุดท้ายพระเจ้ายังตีกันเลยในอรรถกถาจารย์ในพระคัมภีร์ยังตีกันอยู่เลยว่าทุกวันนี้เป็นหมูหรือเป็นเห็ดชนิดหนึ่งหรือเป็นหมูไปกินเห็ดพิษแล้วพระเจ้าฉันอาหารเข้าไปเลยสิ้น เลยปรินิพพานทุกวันนี้ยังนั่งเถียงกันอยู่เลยเนี่ยในคัมภีร์เองยังเถียงกันเองเลยในพระไตรปิฎก แล้วคำถามคือจะเชื่อใครอ่ะ นี่แหละคือหลักเหตุผลว่าสุดท้ายแล้ววิธีการคืออะไรเอากลับมาเทียบเคียงในหลักคำสอนถ้ามันเข้ากันได้คือจบถ้าเข้ากันไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ากันก็วางไว้ก่อนไม่ต้องไปทะเลาะกันเอาเรื่องอื่นไปช่วยกันขวนขวายมันจะเป็นประเด็นอะไรกันนักหนา มันจะมีอัตตาทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนอะไรกันก็ในเมื่อมันเป็นประโยชน์ต่อคนประชาชนน่ะมึงจะให้ประชาชนไปอ่านหนังสือพระไตรปิฎก45เล่มเหรอใครจะเอาหนังสือมานั่งอ่าน45เล่มกูถามแค่เนี้ยประชาชนคนธรรมดาไม่ได้มีความขวนขวายความเพียรในการเรียนหนังสือในการเรียนพระไตรปิฎกในการเรียนภาษาบาลีเขาก็ต้องอาศัยเล่มเล็กๆขนาดเล่มเล็กๆมึงยังไม่อ่านกันเลย ไม่ต้องพูดถึงเล่มใหญ่เลยมึงก็ให้เขาอ่านจากพุทธวจนะก่อน มันจะยากอะไรอ่ะก็อ่านหนังสือเล่มเล็กๆไปก่อนศึกษาพระสูตรเล็กน้อยแม้มันจะตัดทอนออกไปบ้างก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะสุดท้าย เขาแค่ดึงเอาพระสูตรออกมา อยากศึกษาเพิ่มเติมไหมก็ไปอ่านในพระไตรปิฎกสิเดี๋ยววันหนึ่งมึงเจอประโยชน์แล้วอ่ะมึงจะไปสรรหาขวนขวายเอาเองแต่วันเนี้ยมึงยังไม่เริ่มต้นในการให้เขารู้ข้อมูลแม้แต่เพียงเล็กน้อยมึงก็จะไม่ให้เขารู้มึงโยนเขาไปศึกษา45เล่มเลยใครจะไปศึกษากูถามแค่นี้มันต้องเริ่มต้นมึงไม่ใช้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือกูถามแค่เนี้ยว่าศึกษาไปตามลำดับ มันงงตรงไหนเนี่ยเมื่อได้อันนี้แล้วขยับขึ้นไปอันที่2ได้อันที่2แล้วขยับขึ้นไปลำดับที่3ที่3ได้แล้วขยับขึ้นไปลำดับที่4พระพุทธเจ้าทรงสอนคนศึกษาหลักคำสอนของพระองค์เปรียบเหมือนม้าอาชาไนย มึงไม่ศึกษาเรื่องม้าอาชาไนยเหรอไปหาอ่านดูนะม้าอาชาไนยพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าอะไร เรื่องง่ายๆแค่นี้ไปนั่งทะเลาะกันอยู่ได้กูไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมแต่ดีนะมีโอกาสในการพูดคุยกันสักครั้งหนึ่งขอได้มีโอกาสพูดคุยกันถ้าลงกันได้โอเคลงกันไม่ได้แล้วแต่เลยกูก็ไม่สามารถจะห้ามความเห็นใครได้กูไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความเห็นใครได้ถ้าหลังจากนี้กลุ่มของนักอภิธรรมหรือกลุ่มที่แอนตี้กูไปรวมตัวไปเข้าข้างดร.นัทซึ่งกูยินดีมากเลยกูไม่ได้ซีเรียสเลยใครจะเข้าข้างกูใครจะข้างเจ้าดร.แต่มาคุยกันได้แล้วลงกันได้อย่างดีกูจะอนุโมทนาสาธุกับการคุยกันครั้งนี้ทำให้ยอมรับกันได้ลงกันได้อะไรผิดแก้ไขไปตามผิดถ้ากูทำอะไรผิดกูจะแก้ไข อย่างกูเห็นมีประเด็นเรื่องหมอดูเนี่ยเดี๋ยวกูก็จะแก้ไขเหมือนกันว่าอันนี้พูดเกินไปแรงเกินไปมากเกินไปมันมีคำว่าหมอดูคำหนึ่งมีคำว่าแม่มดคำหนึ่ง แต่กูว่ามันอันเดียวกันไงประเด็นแม้ในบาลีจะใช้คำคนละคำก็ตามแต่ในปัจจุบันหมอดูกับร่างทรงมันอันเดียวกัน มันมีหมอดูไม่กี่คนหรอกมันมีส่วนน้อยมากที่มันจะไม่ทำพิธีมึงไปหาดูได้เลยแม้หมอดูที่ออกรายการโต๊ะโหนกระแสกับกูวันนั้นมันเป็นหมอดูก็จริงแต่มันก็เป็นร่างทรง แต่มันก็ทำพิธีกรรมนั่นแหละเรียกว่าแม่มด สื่อสารกับยักษ์อย่างเงี้ยมึงว่าไม่ใช่แม่มดเหรอไหว้ท้าวเวสสุวรรณมึงว่าไม่ใช่แม่มดเหรอกูทำแค่เนี้ย ใช่เปล่ามึงไปอ่านเรื่องคัมภีร์ในเกี่ยวกับเรื่องยักษ์หน่อย มึงไม่ได้รู้หารู้เหวการทำพิธีนั่นแหละความหมายคือแม่มดการทำร่างทรงนั่นแหละการทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาลงหน้าทองสะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากนั่นแหละเรียกว่าแม่มดในสมัยพุทธกาลเขาไม่เรียกว่าร่างทรง แล้วหมอดูมันทำไหมล่ะมันก็ทำไงมึงไปหาหมอดูเดี๋ยวมีสักกี่คนที่ไม่ทำมึงไปหาดูเอาเลย ที่ไม่ทำพิธีมึงไปหามาที่ไม่จุดเทียนไม่สะเดาะเคราะห์ไม่ลงหน้าทองไม่ปลุกเสกเลขยันต์ไม่แนะนำให้มึงทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นนะมึงไปหามามีเหรอมันแทบจะไม่มี
ต้องประมาณถ้าไกลๆต้องประมาณสัก100
กูถึงบอกว่ามันเป็นอันเดียวกันกูจึงใช้คำว่าหมอดูมึงใช้กูใช้คำว่าอะไรล่ะใช้หมอดูก็มาด่ากูว่าหมอดูเขาไม่เป็นถ้าหมอดูเป็นร่างทรงมีไหมล่ะก็มีกูใช้คำว่าร่างทรงอีร่างทรงก็ออกมาด่ากูบอกว่าร่างทรงไม่ได้เป็นหมอดูทุกคนแค่ทรงอ่ะ แล้วสรุปกูใช้คำว่าอะไรอ่ะ คือมึงจะให้กูแยกอีกอันนี้หมอดูอันนี้ร่างทรงกูต้องมานั่งวินิจฉัยทุกอันกูต้องมานั่งแยกแยะทุกอันในเวลาที่กูพูดเหรอกูก็พูดภาพรวมไปเลยว่าหมอดูพ่อหมอดูส่วนใหญ่มันเป็นการที่ทำพิธีมึงไปหาหมอดูคนไหนไม่ทำพิธี กูไม่เคยเจอ น้อยมากที่จะไม่ทำแล้วเวลาหมอดูแนะนำแม้จะเป็นหมอดูที่ไม่ทำพิธีมึงก็แนะนำในความเห็นผิดเขาไปปล่อยปลาจำนวนเท่านี้จะแก้ไขดวงชะตานี้ไปทำพิธีนี้จะแก้ไขสุดท้ายมึงก็แนะนำแบบเดียวกับร่างทรงอยู่ดีมึงก็แนะนำเขาไปในทางความเห็นผิดอยู่ดี มึงคิดว่าไปไหว้พรขอพรพระวัดนี้นะเดี๋ยวพระท่านจะโดนบันดาลไปขอขมาวัดนี้นะท่านจะช่วยแก้กรรมมึงก็แนะนำผิดอยู่ดี เห็นไหม มันรอดไหมมันก็ไม่รอดสุดท้ายมันก็กลับเข้ามาหลักเกณฑ์หลักการเดียวกันว่าก้าวเข้าสู่การบันดาลหมอดูแนะนำแบบนี้ก็ผิดอยู่ดี มันผิดเท่านั้นนะมึงจะแถอะไรได้มึงแถให้ตายมึงก็แถไม่ได้จะแปลผิดแปลถูกยังไงแต่โดยอรรถะโดยพยัญชนะมันผิดแต่โดยอรรถะมันถูกอะมึงจะทำยังไงอะ บทพยัญชนะมันผิดไง แล้วคำถามคือผิดได้ไหมผิดได้
ก็แล้วแต่เลยครับเพราะว่าอาจารย์จะรับมาเพื่อเข้าคอร์สทางวงการอยากที่จะแบบ
ถึงน้อยก็มีนะครับให้ผู้อื่นก็น้อยก็ส่วนน้อยกูพูดถึงส่วนที่ทำไงแต่มึงจะมาให้กูพูดว่าหมอดูบางกลุ่มบางคนที่มึงจะให้กูอธิบายอย่างนี้เหรอกูก็อธิบายคำว่าหมอดูก็จบใครที่ไม่เป็นมึงก็ไม่ต้องมานะมึงจะมานั่งเดือดร้อนใจทำไม ก็แค่นั้นเลยถ้ามึงไม่ได้ทำจบมึงจะมาเดือดร้อนใจกูทำไมกูไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีกูพูดถึงหมอดูถ้าในเมื่อมึงไม่ได้เป็นหมอดูแบบเดียวกับความหมายพระพุทธเจ้าคือทำเดรัจฉานวิชา จบมึงก็ล่อตัวมึงจะมาโวยวายเพื่ออะไรกูถามแค่นี้เสียผลประโยชน์เหรอ กูพูดผิดตรงไหนกูพูดว่าหมอดูแล้วหมอดูมันมีจริงไหมล่ะหมอดูทำพิธีเป็นจริงไหมหมอดูเป็นแม่มดจริงไหมหมอดูเป็นร่างทรงจริงไหมจริง แล้วทำไมกูต้องมาใช้คำว่าบางพวกก็ในเมื่อถ้าบางพวกไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องสนใจมึงก็เดินหลีกออกไปเพราะมึงไม่ได้เป็น ในเมื่อกูพูดตามหลักเหตุผล มึงจะมาบอกกูใส่ร้ายป้ายสีนี่ไงกูจะโถนตีปากมึงให้นะ ไม่รู้หาอะไรแต่สารแหน่สู่รู้มากนะ โง่แต่อวดฉลาด ปล่อยปลาชนิดไหนก็ห้ามกินชนิดนั้นไหมครับไม่เกี่ยวจ้าปล่อยชนิดไหนไม่กินจะกินชนิดเดียวกันก็ได้แล้วแต่เราเลย แต่การกินเนื้อสัตว์ต้องไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าฆ่าเพื่อเราสามารถกินได้ ผู้ชายทิ้งทำไงดีคะสมควรแล้วล่ะกลับไปแก้ไขสันดานตัวเองสิไม่ใช่ผู้ชายทิ้งแล้วมานั่งร้องแร่แหกกระเชิงหนูจะทำยังไงดีมึงกลับไปแก้ไขสันดานตัวเองสิมึงมีพฤติกรรมยังไงล่ะก็แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ไม่ใช่มานั่งร้องแร่แหกกระเชิงทำไงดีทำยังไงดีเขาทิ้งมึงมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่ามึงต้องทำยังไงต้องเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองยังไงเขาทิ้งมึงแสดงว่ามึงไม่ดีพอสำหรับเขาไงเขาเลยทิ้งมึงถ้ามึงดีพอสำหรับเขาเขาจะทิ้งมึงทำไมอ่ะ ใช่หรือเปล่าเวลามึงมีรถมึงหรูหราไฮโซแพงมึงเลือกรถคันนี้แล้วถ้ารถคันนี้ยังมีประโยชน์กับมึงอยู่มึงจะทิ้งรถคันนี้ไหมมึงจะขายรถคันนี้ไหมก็ไม่ใช่หรือเปล่าเพราะมันยังมีประโยชน์อยู่เพราะมันยังดีสำหรับมึงอยู่แต่ถ้ารถคันนี้ไม่ดีสำหรับมึงแล้วไม่เป็นประโยชน์สำหรับมึงแล้วเดี๋ยวมึงก็ขายทิ้งไปหารถคันใหม่ เช่นเดียวกันน่ะมันเรื่องเดียวกันน่ะวิธีการคือทำยังไงเปลี่ยนสันดานสิจ้าไม่ใช่มานั่งถามทำไงดีมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ